สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Lilly พากินพาเที่ยวเงี้ยๆนะคะ วันนี้เราจะมาดูของอัปเดตในบลูเฮเว่นกันว่าจะมีอะไร จะเป็นไงนั้นไปดูกันเลย อันดับแรกนะ เราก็จะไปดูที่อัปเดตนะ คือ มีห้องเกมนะ โอเค นี่อัปเดตนะนี่โอเค เข้าไปกันเลย โอเค นี่ก็จะเป็นรถแข่งเนาะ พวกนั้นเนาะโอเค ก็เพลงนี่นะ ทีนี้เป็นเกมแบบพวกนั้น แล้วก็ รถแข่งอีกเหมือนเดิมเนาะ โอเค นี่ก็จะเป็นพวกเกมอะไรอย่างนี้ ต่อไปที่อัปเดตเนาะคือมันจะเป็นแบบพวกแข่งอะไรเงี้ยมันเป็นป้าย ให้คะแนนเนาะโอเค เป็นแบบบ้านให้ประกวดอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีเครื่องสำอางด้วยอะไรเงี้ยเนาะ โอเค เลย ต่อไปนะเราก็จะไปดูห้าง ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ เขาเอาเข้ามาใน map บลูเฮเว่นเนาะ โอเคเข้าไปกันเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบห้างเนาะโอเคเข้าไปกันเลย โอเคนะอันนี้ก็จะเป็นอาหารร้านจีนอะไรอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเนาะ โอเคอันนี้ร้านพิซซ่าเนาะโอเค อันนี้ก็จะเป็น movie theater นะโอเคเข้าไปกันเลย โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นโรงหนังเนาะโอเค ไปกันเลย ค่ะ โอเค ขึ้นไปชั้น2กันเลย อันนี้เนาะก็จะเป็นนักข่าวเนาะพวกแบบนักข่าวเนาะโอเค เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าเนาะโอเคอันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าเหมือนกันโอเค อันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าเหมือนกันเนาะ โอเคอันนี้ก็จะเป็น ร้านแบบพวกกล่องอะไรอย่างเงี้ยลงไปชั้นล่างเอ๊ะ อันนี้ก็คือ ที่ออกกำลังกายเนาะโอเค นะคะ โอเค ออกไปด้านล่างกันเอ้ย ต่อไปนะ ก็จะเป็นแบบ พวกแบบให้นั่งอะไรอย่างงี้นะ โอเคเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบพวกโยคะ เหมือนกันเนาะ โอเค ลงไปด้านล่างกันเลยนะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกนักร้องอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค ไป นี่กันเลย โอเคมัน ก็จะมีพวกแบบนี้เนาะโอเคจะไปสนามบินกันเลยอันนี้ก็คือ ที่เขาเอาเข้ามาในแมปเนาะคือสนามบินนะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นแบบ แบบ ตำแหน่งเนาะโอเค เนาะ เข้าไปในสนามบินกันเลย โอเค อันนี้ก็คือแบบที่นั่ง VIP เนาะ โอเคเดี๋ยวขอเปิดไฟก่อนนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งเนาะ โอเค แล้วอันนี้ก็จะเป็นที่เสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าเนาะ โอเคเอากันเลย โอเค ไปเลย โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe